สวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับมีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่จะไปดูผมกดกาชาฝากกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ เราไปชมตัวอย่างของนักเตะที่เข้ามาใหม่ในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ วันนี้มีเข้ามา2ตู้ด้วยกันนะครับตู้แรกก็คือตู้ของญี่ปุ่นนะครับ ตู้ที่2ก็คือตู้ของสเปนนะครับวันนี้ผมจะเปิดตู้ของสเปนเพื่อตามหา Raphael คู่หูของมิคาเอลนะครับ ตู้นี้นะครับนำทีมมาโดย Raphael นะครับ ตามมาติดๆด้วยโจเซฟกาดิออสนะครับ แล้วก็เลนิสตาอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ตู้นี้เหมือนเดิมครับ5 step 220 ดีมบอลการันตี SSR ที่ step ที่ 3 และ step ที่ 5 นั้นการันตี SSR ตัวใหม่หน้าตู้ 1 ตัวนะครับ วันนี้ผมจะเปิด 5 step เพื่อให้ได้ Raphael ถ้าได้ Raphael ก่อนจะหยุดนะครับมาชมกันเลยดีกว่าครับ โอ้พุ2นะครับน่าจะเกลือแต่ก็ไม่แน่นะครับ โอ้เกลือข้ามเลยละกัน ไปต่อกันที่มัลติที่2กันเลยดีกว่าครับ โอ้ผู้3นะครับมาลุ้นกัน เกลือนะครับขอข้ามเลยละกัน step ที่3การันตี SSR 1 ตัวนะครับ Raphael มาเลยละกัน โอ้หน้าตู้มาครับ โอโจเซฟกาดิออสนะครับ ไปต่อกันที่ multi ที่ 4 กันเลยดีกว่าครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยน่าจะเกลือนะครับ เกลือจริงๆด้วยข้ามเลยละกัน step ที่ 5 การันตี SSR ตัวใหม่หน้าตู้หนึ่งตัวขอ Raphael เลยละกัน โอ้ มีแถมด้วยครับหน้าตู้มา2 Raphael มาเลยละกัน โอ้โจเซฟกาดิออส Raphael Raphael โอ้โจเซฟกาดิออสมาเบิ้ลเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 step 220 ดรีมบอลผมไม่ได้ Raphael นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน